อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
แฟนผีกรี๊ดเชลซีโอเคขายเมสันเมาท์ให้แมนยูเรียบร้อย สาวกเรดอาร์มี่ได้เฮดังๆบ้างแล้ว ล่าสุดเชลซีตกลงขายเมสันเมาท์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยที่ราคา 2,700 ล้านบาท แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเมสันเมาท์กองกลางเลือดผู้ดีของเชลซีเรียบร้อยด้วยค่าตัวรวมโบนัส 60 ล้านปอนด์ตามการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน เดี๋ยวนี้แบ่งเป็นเงินค่าตัวเมสันเมาท์แบบเน้นๆ 55 ล้านปอนด์บวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 5 ล้านปอนด์เรื่องสัญญาส่วนตัวตกลงกันได้ตั้งแต่หลายสัปดาห์ก่อนซึ่งเมาท์จะเซ็นสัญญายาวกับแมนยูไนเต็ดถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 นอกจากนี้โรมาโนเสริมว่าเมสันเมาท์น่าจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับปีศาจแดงหลังผ่านพ้นช่วงสุดสัปดาห์นี้ อินเตอร์มิลานคาดหวังให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้ออังเดรโอนาน่าอย่างเป็นทางการภายในวันศุกร์นี้ ปีศาจแดงเพิ่งจะคว้าเมสันเมาท์มาร่วมทีมหลังจากตกลงกับเชลซีได้สำเร็จซึ่งกินเวลานานมาหลายสัปดาห์แต่ท้ายที่สุดแล้วกองกลางสัญชาติอังกฤษกำลังจะย้ายไปเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างเป็นทางการ วันเดียวกันมีรายงานเผยออกมาว่าเป้าหมายต่อไปของปีศาจแดงคือองเดโอนาน่าโดยสื่อในอังกฤษและอิตาลีระบุตรงกันถึงการขยับตัวจากฟากฝั่งยูไนเต็ด ช่วงดึกคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาจาลูก้า ดิมาเซโอลงข่าวเกี่ยวกับอนาคตมือกาวชาวแคเมรูนจะถูกตัดสินภายในวันศุกร์นี้ โดยอินเตอร์ปรารถนาให้แมนยูยื่นข้อเสนอแรกเข้ามาอย่างเป็นทางการ สื่อดังอิตาเลียนรายงานต่อไปอีกว่าอินเตอร์ต้องการค่าตัวประมาณ 50 ล้านยูโรบวกกับโบนัสตามผลงาน ทำให้ทุกอย่างอยู่ที่ผีแดงจะดำเนินการทันทีหรือไม่เพราะฝั่งอินเตอร์อยากได้ความชัดเจนในส่วนนี้ ซึ่งหากทีมดังอังกฤษจริงจังและเข้ามาเจรจาอย่างเป็นทางการอินเตอร์ก็พร้อมเปิดทางให้ นอกจากนั้นรายงานยังเผยต่อไปว่าอินเตอร์วางตัวแทนโอนาน่าไว้เรียบร้อยโดยมีชื่อของเอมิล อัลเดโรของซามโดเรียและอนาโตลี ตรูบินจากชัคตาร์โดเนตเป็นทางเลือก มีแววไปจริงเทนฮากเบรกฮีตันซบลูตันหลังเดเคอาเตรียมบอกลาแมนยู เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธที่จะปล่อยทอมฮีตันในด่านสำรองย้ายไปร่วมทัพลูตันทาวน์สโมสรน้องใหม่แห่งพรีเมียร์ลีกเพราะจำเป็นจะต้องเก็บนักเตะไว้เนื่องจากดาวิดเดเคอาเตรียมแยกทางกับผีแดงหลังหมดสัญญา สัญญาปัจจุบันของเดเคอาจะสิ้นสุดในวันศุกร์ที่ 30 มิถุนายนนี้ช่วงที่ผ่านมาสโมสรพยายามเจรจาเพื่อขยายสัญญาฉบับใหม่แต่ล้มเหลวไม่เป็นท่า นั่นหมายความว่าเจ้าตัวจะโบกมืออำลาแมนยูหลังใช้ชีวิตอยู่ในโอลด์แทรฟฟอร์ดมานาน 12 ปี โดยเทเลกราฟสื่อชั้นนำเมืองผู้ดีรายงานว่าจากอนาคตของในด่านดีกรีทีมชาติสเปนอย่างไร้ความแน่นอนยังเหลือสัญญากับต้นสังกัดไม่ถึงวันทำให้เทนฮากจำเป็นจะต้องเบรกฮีตันจากการย้ายไปเฝ้าเสาให้กับลูตันโดยปริยาย สำหรับฮีตันมีโอกาสได้ลงสนามแค่ 2 เกมในศึกคาราบาวคัพเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา และขอขึ้นบัญชีย้ายทีม เพื่อได้รับโอกาสลงเฝ้าเสามากขึ้นในฤดูกาลหน้า แต่สถานการณ์ของ DKR ทำให้แมนยูจำเป็นต้องเลือกใช้ออปชั่นขยายสัญญาไปจนถึงปี 2024 ทั้งนี้เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแมนยูมีในด่าน 3 คนได้แก่ DKR ฮีตันและแจ็คบัตแลนส่วนในรายของบัตแลนย้ายมาเล่นแบบยืมตัวจากคริสตัลพาเลซปัจจุบันเลือกย้ายไปเฝ้าเสาให้กับเรนเจอร์ด้วยสัญญา 4 ปี ขณะที่ดีนเฮนเดอร์สันถูกส่งไปเฝ้าเสาแบบยืมตัวกับนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่ดวงแตกต้องผ่าตัดรักษาการบาดเจ็บต้นขาทำให้พลาดช่วยฟอเรสต์ตลอดช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง แต่อนาคตของเขากับผีแดงคงไม่มีอีกแล้ว คาดว่าจะไปเล่นกับฟอเรสต์แบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ ด้านเทนฮากตอนนี้ต้องการจะเซ็นสัญญาผู้รักษาประตูรายใหม่ เป้าหมายแรกคือโอนาน่าในด่านของอินเตอร์มิลาน ที่โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจ และงานนี้แมนยูพร้อมจะควักกระเป๋า 45 ล้านปอนด์ให้อินเตอร์พิจารณา ปล่อยนักเตะมาเล่นในโรงละครแห่งความฝัน ลุยซาฮาออกโรงหนุนเฟร็ดควรย้ายออกจากแมนยูซบฟูแล่มซัมเมอร์นี้ มิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลเหลือสัญญากับแมนยูอีกเพียง1 ปี เขาได้รับความสนใจจากฟูแล่มในซัมเมอร์นี้ เขาไม่ใช่ตัวเลือกลำดับแรกๆของเอริกเทนฮาก ลุยซาฮาอดีตดาวยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงหนุนหลังเฟร็ดกองกลางบราซิเลียน ว่าหากเจ้าตัวไม่ได้อยู่ในแผนการเตรียมทีมของเทนฮากก็ควรมองหาต้นสังกัดใหม่ดีกว่า แม้ยังเชื่อลึกๆว่านักเตะยังมีโอกาสกับสโมสร แข้งวัย 30 สตาร์ตตัวจริง 12 นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา โดยถูกส่งลงในฐานะสำรองอีก 23 นัด และมีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรอง แต่ไม่ถูกส่งลงสนามอีก 3 นัด จากทั้งหมด 38 เกมที่มีชื่ออยู่ในทีม อย่างไรก็ตามเฟร็ดไม่ใช่ตัวเลือกลำดับต้นๆในตำแหน่งกองกลาง ภายใต้ยุคของเอริกเทนฮาก โดยก่อนหน้านี้เขาได้รับความสนใจจากฟูแล่ม เขาเป็นนักเตะที่มีความมุ่งมั่นอย่างมาก และผมก็จะไม่พูดอะไรที่แย่ๆเกี่ยวกับเขา คุณสามารถบอกได้ว่าเขาฝึกซ้อมอย่างหนัก และเป็นผู้เล่นที่จงรักภักดีสุดๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขา ไม่เป็นเรื่องที่จะพอเข้าใจกันได้ หากเขาต้องการลงเล่นมากกว่านี้ ฟูแล่มเป็นสโมสรที่ดี เขาจะได้รับโอกาสลงเล่นมากขึ้น มันจะเป็นดีลย้ายทีมที่ดีสำหรับเขา แต่ผมยังเชื่อลึกๆว่าเขายังมีอนาคตกับแมนยู เพราะฤดูกาลมันยาวนานมาก และคุณไม่มีทางรู้ได้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างเช่นเรื่องอาการบาดเจ็บเรื่องอื่นๆ ถ้าเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากในฤดูกาลหน้า เขาก็ควรย้ายออกจากทีม สบโอกาสคว้าหัวหอกใหม่ เบนฟิก้าลดค่าตัวรามอสให้แมนยู สื่อโปรตุเกสเผยรุยคอสตาประธานเบนฟิก้าพร้อมขายกอนซาโลรามอสกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสให้กับแมนยูแล้ว โดยยอมรับค่าตัวนักเตะน้อยกว่าค่าฉีกสัญญามากถึง 20 ล้านยูโร หมายโน้มน้าวให้ผีแดงควักกระเป๋า แมนยูก็หายเซ็นสัญญากับกองหน้ารายใหม่ในซีซั่นนี้ นอกเหนือจากมิดฟิลด์และผู้รักษาประตู ตามที่สื่อลูกหนังระบุถึงแผนการสู้ศึกในซีซั่นหน้าของอริกเทนฮาก สำหรับตำแหน่งหัวหอก รามอสตกเป็นหนึ่งในลิสต์ที่เทนฮากต้องการเช่นกัน ล่าสุด มีสื่อกล่าวอ้างว่าบิ๊กบอสของเบนฟิก้าแสดงท่าทีพร้อมขายรามอสให้กับแมนยูแล้วโดยยินดีรับค่าตัวของหัวหอกวัย 22 น้อยลงเพื่อให้แมนยูดึงไปร่วมชายคา สื่อเมืองฝอยทองเผยรามอสมีค่าฉีกสัญญา100 ล้านยูโรแต่คอสตายินดีขายให้ในราคา 80 ล้านยูโร ขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงทีมเงินถุงเงินถังจากลีกเอิงก็เป็นอีกสโมสรที่สนใจดึงกองหน้าเบนฟิก้าไปเสริมคมเช่นกัน ขณะเดียวกันสื่อเจ้าดังกล่าวเสริมอีกว่าคอสตาเคยปฏิเสธข้อเสนอจากทีมปริศนาทีมหนึ่งที่ไม่เผยชื่อติดต่อขอซื้อรามอสด้วยค่าตัว 50 ล้านยูโรบวก add-on อีก 10 ล้านยูโรมาแล้ว กระเป๋าตุง 3 เท่า สื่อตีแผ่ค่าเหนื่อยเมสันเมาท์จ่อรับกับแมนยู เมสันเมาท์ว่าที่มิดฟิลด์รายใหม่ของแมนยูไนเต็ดเตรียมตัวมั่งคั่งเพิ่มอีก 3 เท่าหากเซ็นสัญญาย้ายจากเชลซีไปร่วมปีศาจแดงอย่างเป็นทางการ แมนยูประสบความสำเร็จจ่อได้ตัวเมสันเมาท์มาเป็นสมาชิกใหม่แล้ว หลังทีมพยายามล่าตัวเขาอยู่นานหลายสัปดาห์ในที่สุดเชลซีก็ยอมขายเมสันเมาท์ให้ในราคารวม 60 ล้านปอนด์ จากการเปิดโอกาสให้นักเตะที่เหลือสัญญาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีก1ปีย้ายสังกัดได้หมายความว่าเมาท์จะเข้ารับการตรวจร่างกายกับผีแดงเป็นลำดับต่อไปรวมถึงตกลงสัญญาส่วนตัวกับว่าที่สโมสรใหม่ กรณีนี้มีการระบุว่าปัจจุบันดาวเตะวัย 24 ได้รับค่าเหนื่อยจากเชลซีสัปดาห์ละ 80,000 ปอนด์ ขณะที่เดอะเทเลกราฟอ้างว่าเมาท์จะเซ็นสัญญากับผีแดง 5 ปีไปจนถึงปี 2028 มีออปชั่นต่อสัญญาได้อีกปี เขาจะได้ค่าแรงจากแมนยูสัปดาห์ละ 250,000 ปอนด์ซึ่งหากเพิ่มโบนัสแล้วมันจะพุ่งขึ้นถึงสัปดาห์ละ 300,000 ปอนด์ได้เลย ทั้งนี้เมาท์เป็นเด็กในอะคาเดมี่ของเชลซีลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ไป 195 นัดนับตั้งแต่ประเดิมสนามเมื่อปี 2017 สอยตะข่ายได้ 33 ประตู เดลิเมลเผยว่าแมนยูพุ่งความสนใจไปที่การไล่ล่าอองเดโอนาน่ามาร่วมทีมหลังประสบความสำเร็จดึงเมสันเมาท์ ปีศาจแดงตกลงคว้าเมาท์มาร่วมทีมแล้วโดยยอมจ่าย 60 ล้านปอนด์ให้เชลซีโดยสื่อทั่วยุโรปยืนยันตรงกันว่าทุกอย่างลุล่วงไปแล้วเมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมา ทำให้กองกลางวัย 24 เตรียมเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่รายแรกในตลาดซัมเมอร์ของแมนยูไนเต็ดเร็วๆนี้หลังมีการเจรจามานานหลายสัปดาห์ วันเดียวกันนั้นมีรายงานจากเดลิเมลเผยว่าตอนนี้แมนยูเตรียมเบนเป้าหมายไปยังผู้รักษาประตูและพร้อมออกล่าโอนาน่าของอินเตอร์แบบจริงจัง มือเกลแคเมรูนเป็นที่สนใจของปีศาจแดงมาระยะหนึ่งแล้วโดยเฉพาะเทนฮากที่อยากนำศิษย์เก่าซึ่งเคยทำงานในทีมอาแจ็คมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดให้ได้ ก่อนหน้านี้มีรายงานจากสื่ออิตาลีเผยว่าผีแดงมีการติดต่อไปหาตัวแทนนักเตะเพื่อสอบถามความเป็นไปได้และท่าทีการย้ายไปลีกอังกฤษซึ่งก็ถือว่ามีการตอบรับที่ดี จากการประเมินของสื่ออิตาลีมองว่าอินเตอร์ต้องการค่าตัวโอนาน่าไม่ต่ำกว่า 50 ล้านยูโร โดยหลังจากนี้ปีศาจแดงคงพิจารณาและประเมินราคาก่อนตัดสินใจมอบข้อเสนอก้อนแรกให้กับงูใหญ่ อย่างไรก็ตามแมนยูยังไม่ได้ติดต่ออินเตอร์อย่างเป็นทางการแต่ตอนนี้เดลี่เมลสื่ออังกฤษเชื่อว่าผีแดงพร้อมยกระดับการล่าตัวและน่าจะติดต่ออย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้